สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง BIGBOW ไปไหนไปกัน วันนี้ ผมจะไปเช็คระยะ พันโลแรกครับของ ZONTES สามหกแปด G นะครับ นัดคิวไว้เก้าโมง เก้าโมงเช้า ตอนนี้แปดโมงห้าสิบหกแล้วเพิ่งออก ตอนนี้ หนึ่งพันยี่สิบห้า กิโลแล้วนะครับ ถึงศูนย์น่าจะ หนึ่งพัน ห้าสิบ หกสิบ โลนี่แหละ คันนี้ก็ ไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่ จอดอย่างเดียว ใช้แต่ฟอร์ซ่าไปทำงาน เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้านะครับ ขับรถก่อน ตอนนี้ก็ จะถึงศูนย์แล้วนะครับ ข้างหน้านู่นก็เป็นอุโมงค์สนามบินหัวหิน ข้างบนอุโมงค์นั้นเป็นสนามบินนะครับ เลยอุโมงค์นี้ก็ถึงศูนย์แล้ว นี่ครับความมือสุด ยูเทิร์น หลุดท่อ อืม ถึงนะครับขวามือ ครับ เช็คระยะครับ
ลูกค้าทำอะไรคะ
เช็คระยะพันโลครับ
พันโลใช่ไหมเดี๋ยวลูกค้าจอดรอตรงนู้นแป๊บนึงนะคะ
ใช่
วันนี้ไม่มีช่างใหญ่แต่ว่าจะมีจะมีพี่ช่างคนเมื่อกี้แต่ไม่มั่นใจว่า
อ๋อครับ
ว่าเขาโอเคไหม
อ๋อได้ครับ
เดี๋ยวลูกค้ารอรอตรงนี้สักครู่ค่ะ เดี๋ยวลูกค้าติดต่อข้างบนได้เลยนะ
ครับ นัดเข้าแล้วนะ เช็คระยะพันโลครับ
เดี๋ยวลูกค้าด้าน
ครับ
ตั้งใจนะ
กำลัง service นี่ครับ service พันโลแรก นี่ รวมทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้าบาท service พันโลแรก นี่ ตอนนี้ก็เช็คระยะเสร็จแล้วนะครับพันโลแรกของ ZONTES สามหกแปด G เสียไป หนึ่งพัน เจ็ดร้อย หกสิบห้าบาท เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะไปคาเฟ่ครับ หาอะไรกินหน่อย มาแต่เช้า น้ำมันก็เหลือขีดเดียว คันนี้ก็ แต่ง แต่งไม่เยอะครับ นิดๆหน่อยๆที่เห็นหลักๆคือฝากระปุกน้ำมันเบรก ประกับแฮนด์ ตุ้ม ปลายแฮนด์ แล้วก็ ตัวล็อกสาย ของโมลิน ก็แลกท้าย กล้องใช้กล้องเดิมครับที่ใส่ฟอร์ซ่าอยู่ซื้อแค่ธาตุมาอย่างเดียว รถเยอะรถเยอะ ซ้ายมือนี่คือ Honda Big Wing หัวหินนะครับอยู่ข้างหน้านี้ Honda Big Wing หัวหิน ต้องเติมน้ำมันแล้วแหละ เหลือขีดเดียว โอ้โหไฟแดงไฟแดง เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านคาเฟ่เลยนะครับผม ตอนนี้ต้องไปเติมน้ำมันก่อน ตอนนี้ก็กำลังกลับแล้วนะครับกำลังกลับห้อง ตอนนี้ก็อีกห้านาทีก็หกโมงเย็นแล้ว ออกไปตั้งแต่เช้า ไปเช็คระยะ พันโลแรกไป กินข้าวไป นั่งกินกาแฟครับ แวะนู่นแวะนี่เลยเปื่อยกับห้องเย็นเลยครับ อืม ถึงห้องแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับบ๊ายบาย คลิปนี้ก็แค่ ให้ดู ว่าเช็คระยะเสียอะไรมั่งอะไรอย่างนี้ครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ